ตอนที่สองร้อยสี่สิบสองพวกเราคารวะผู้อาวุโสเย่ ไออาวุธวิญญาณหลี่ฉางหมิงมองท่าทางเคร่งเครียดของนักพรตฉางเสวียนและเจ้าสำนักจือชิงแล้วก็ต้องขมวดคิ้วมุ่น หรือว่าท่านบรรพจารย์เย่จะเพิ่มระดับขั้นให้กระบี่มังกรเพลิงเล่มนี้ได้จริงๆแต่ว่านี่มันน่าเหลือเชื่อเกินไปกระมัง อาจารย์ไออาวุธวิญญาณคือสิ่งใดหรือขอรับ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งหลี่ฉางหมิงก็เอ่ยถามขึ้นด้วยความสงสัย สิ่งที่เรียกว่าไออาวุธวิญญาณก็คือการที่ภายในกระบี่มังกรเพลิงเล่มนี้มีจิตสำนึกของอาวุธวิญญาณขึ้น นักพรตฉางเสวียนเหลือบมองสวีชิงเทียนแล้วเอ่ยอย่างครุ่นคิดว่านี่ก็หมายความว่าภายภาคหน้ากระบี่มังกรเพลิงเล่มนี้ก็มีโอกาสพัฒนากลายเป็นอาวุธเทพจำแลงในตำนานได้น่าสิ ทว่าก่อนถึงตอนนั้นกระบี่มังกรเพลิงจะต้องกลั่นวิญญาณออกมาเสียก่อนจึงจะสามารถทำให้กระบี่มังกรเพลิงเล่มนี้เลื่อนขั้นได้สำเร็จ สวีชิงเทียนพยักหน้าเห็นด้วยแล้วเอ่ยเสริมว่า ทว่าแม้เวลานี้จะเกิดไอวิญญาณขึ้นมาแล้วแต่หากต้องการกลั่นอาวุธวิญญาณขั้นตอนนี้ยังอีกยาวไกลนักหลี่ช้างหมิงส่ายศีรษะไปมา ศิษย์ก็ยังมิเข้าใจอยู่ดีขอรับ นักพรตฉางเสวียนยกยิ้มขึ้นที่มุมปากพร้อมเอ่ยเบาๆว่าฉางหมิงเจ้าเพียงแค่ต้องจำเอาไว้ว่าการเป็นนายของกระบี่มังกรเพลิงเล่มนี้ขอเพียงเจ้าตั้งใจบำเพ็ญเพียรภายภาคหน้าทุกปัญหาย่อมสามารถแก้ไขได้อย่างง่ายดาย เอ่ยถึงตรงนี้ นักพรตฉางเสวียนก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปเหมือนกับคิดบางอย่างขึ้นมาได้กระทันหัน จริงสิ นักพรตฉางเสวียนหันไปมองหลี่ฉางหมิงที่ยังคงมีสีหน้างงงวยพร้อมกับเอ่ยถามว่าหากข้าจำมิผิดหลักก็กระบี่มังกรเพลิงเล่มนี้ก่อนหน้านี้นับเป็นเพียงสมบัติโบราณเท่านั้นมิใช่หรือเหตุใดจู่ๆถึงมีไออาวุธวิญญาณได้กัน สวีชิงเทียนและนักพรตฉางเสวียนสบตากันเล็กน้อยก่อนจะหันไปมองหลี่ฉางหมิง เป็นเพราะท่านบรรพจารย์เย่ขอรับหลี่ฉางหมิงพยักหน้า เมื่อครู่ท่านบรรพจารย์เย่ได้ใช้กระบี่มังกรเพลิงเล่มนี้ชี้แนะการบำเพ็ญเพียรวิธีกระบี่ให้กับศิษย์ จากนั้นลวดลายบนกระบี่มังกรเพลิงก็เกิดการเปลี่ยนแปลงและด้วยเหตุนี้ไอพลังที่แผ่ออกมาจึงเปลี่ยนแปลงไปด้วยขอรับ ช้างหมิงเจ้าหมายความว่าผู้อาวุโสเย่เพียงแค่ใช้กระบี่มังกรเพลิงเพียงครู่เดียวก็ทำให้กระบี่เล่มนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเยี่ยงนั้นหรือ สวีชิงเทียนเอ่ยถามหลี่ช้างหมิงพร้อมสีหน้าตื่นตกใจหลี่ช้างหมิงผงะไปเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้ารับเป็นการยืนยัน นักพรตฉางเสวียนเอ่ยกับหลี่ช้างหมิงด้วยท่าทางจริงจังว่า ช้างหมิงเจ้าจงคิดให้ดีๆคนโกหกต้องกลืนเข็มพันเล่มนะ อาจารย์ข้าจะเอาเรื่องเช่นนี้มาล้อท่านเล่นได้เยี่ยงไรกันขอรับหลี่ช้างหมิงเม้มริมฝีปากเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจังว่ายิ่งไปกว่านั้นเรื่องนี้ยังเกี่ยวพันถึงท่านบรรพจารย์เย่ด้วย นักพรตฉางเสวียนไตรตรองอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงพยักหน้าเห็นด้วย ใช่แล้ว นอกจากท่านบรรพจารย์เย่ใครจะมีอิทธิฤทธิ์พลิกฟ้าเช่นนี้ได้กัน ตอนนั้นเองสวีฉิงเทียนก็เอ่ยขึ้นด้วยความอิจฉาว่าผู้อาวุโสเย่เก่งกาจเพียงใดกันแน่ถึงสามารถพัฒนาระดับขั้นของอาวุธได้อย่างง่ายดายเพียงนี้ทั้งหมดนี้ช่างน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก ช้างหมิงดูท่าว่าก่อนหน้านี้สายตาข้าคงคับแคบเกินไป จึงประเมินคุณสมบัติของเจ้าต่ำเช่นนี้ นักพรตฉางเสวียนยื่นมือไปตบบ่าหลี่ฉางหมิงเบาๆอีกครั้งแล้วเอ่ยด้วยเสียงหนักแน่นว่านับแต่นี้เป็นต้นไปเจ้าจะต้องตั้งใจบำเพ็ญเพียรอย่าได้ทรยศต่อความตั้งใจของท่านบรรพจารย์เย่เป็นอันขาดหลี่ฉางหมิงโค้งคำนับด้วยท่าทางแน่วแน่อาจารย์ได้โปรดวางใจศิษย์จะมิทำให้ท่านบรรพจารย์เย่ผิดหวังอย่างแน่นอนขอรับ เอาล่ะเจ้ากลับไปยอดเขาฉางหมิงได้แล้วคอยดูแลท่านบรรพจารย์เย่ให้ดีด้วยล่ะ ศิษย์น้อมรับคำสั่งขอรับ เอ่ยจบหลี่ฉางหมิงก็ออกไปจากตำหนักไท่เสวียนและกลับไปยังยอดเขาฉางหมิงอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูป หลังจากหลี่ฉางหมิงกลับมาถึงยอดเขาฉางหมิงก็พบว่าเย่ฉางชิงยังคงมิมีทีท่าจะออกมาจากตำหนักกลางแต่อย่างใด เช่นนั้นเขาจึงนั่งลงกับพื้นอีกครั้งค่อยๆสำรวจความเข้าใจก่อนหน้านี้ จนเวลาหนึ่งคืนก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันรุ่งขึ้น เมื่อดวงอาทิตย์ค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้า ในที่สุดเย่ฉางชิงก็ตื่นขึ้น นี่ข้าหลับไปนานแค่ไหนกันเนี่ย เย่ฉางชิงค่อยๆลืมตาขึ้นพลางเอ่ยพึมพำกับตัวเอง วินาทีต่อมาเมื่อได้สติเขาจึงลุกขึ้นยืนทันทีก่อนจะรีบเปิดประตูออกมา เมื่อเย่ฉางชิงได้เห็นภาพตรงหน้าจึงได้รู้ว่าตอนนี้เป็นเช้าของอีกวันแล้ว นี่มันเรื่องอะไรกันเหตุใดข้าถึงได้นอนข้ามวันข้ามคืนโดยมิรู้ตัวเช่นนี้เล่า เย่ฉางชิงเอ่ยขึ้นด้วยความสงสัย ในตอนนั้นเองเย่ฉางชิงก็สังเกตเห็นหลี่ฉางหมิงที่ยังคงนั่งสมาธิอยู่ด้านล่าง หลี่ฉางหมิงพิธีแต่งตั้งจะเริ่มขึ้นเวลาใด หลังจากลังเลอยู่สักครู่เย่ฉางชิงก็เอ่ยถามขึ้น ในสายตาของคนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนฐานะของเขาในตอนนี้คือท่านบรรพจารย์เย่ในตำนาน ทว่าเยี่ยงไรเสียเขาก็มาเพื่อร่วมพิธีแต่งตั้งหากพลาดพิธีแต่งตั้งไปก็เท่ากับเป็นผู้อาวุโสที่มิให้เกียรติตนเอง หลี่ฉางหมิงได้ยินเช่นนั้นก็ได้สติขึ้นมาทันทีพร้อมกับลืมตาขึ้น เรียนท่านเย่พิธีแต่งตั้งจะเริ่มขึ้นตอนเที่ยงวันขอรับ หลี่ฉางหมิงลุกขึ้นยืนจากนั้นก็โค้งคำนับให้แก่เย่ฉางชิงที่อยู่ด้านบน เย่ฉางชิงพยักหน้าแล้วเอ่ยอย่างลังเลว่าเอาเยี่ยงนี้ก็แล้วกันเจ้าช่วยไปเตรียมอาหารให้ข้าหน่อยจากนั้นก็ไปล้างหน้าล้างตาแล้วตามข้าไปที่ยอดเขาหลักเพื่อเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งก็แล้วกัน ความจริงแล้วหลังจากหลับข้ามคืนโดยมิรู้ตัว จึงทำให้เย่ฉางชิงในเวลานี้รู้สึกหิวเป็นอย่างมาก อีกทั้งพูดไปแล้วก็แปลกหลังจากการบำเพ็ญเพียรในช่วงที่ผ่านมาเขาเองก็สัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายของตนเกิดการเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง แต่มิรู้เพราะเหตุใดทุกครั้งที่ถึงเวลาอาหารก็ยังคงรู้สึกหิวมิต่างอะไรจากเมื่อก่อนเลย หลี่ฉางหมิงได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งอึ้งไปเล็กน้อย เตรียมอาหาร ระดับท่านบรรพจารย์เย่การมิกินอาหารหลายร้อยปีถึงขนาดพันปีเกรงว่าก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกกระมัง เพราะแม้แต่ตบะบารมีเช่นเราในเวลานี้ตลอดหนึ่งปีก็น้อยนักที่จะกินอาหาร ทว่ายอดฝีมือเช่นท่านบรรพจารย์เย่เหตุใดยังคงยึดติดกับอาหารถึงเพียงนี้ มิน่าเป็นไปได้ หลังจากเงียบอยู่สักครู่ ท่านเย่โปรดรอสักครู่ศิษย์จะไปเตรียมอาหารให้ท่านเดี๋ยวนี้ขอรับ เอ่ยจบหลี่ฉางหมิงก็หมุนตัวจากไปอย่างเร่งรีบ แม้เขาจะคิดเช่นนั้นแต่ในเมื่อท่านบรรพจารย์เย่เอ่ยปากแล้วผู้น้อยเช่นเขาย่อมมิกล้าชักช้าหลี่ฉางหมิงจึงจำต้องออกไปข้างนอกด้วยตัวเองเพื่อเตรียมอาหารให้แก่เย่ฉางชิง จากนั้นเมื่อเย่ฉางชิงกินอาหารเรียบร้อยและเตรียมตัวเสร็จแล้วหลี่ฉางหมิงจึงได้เดินนำเย่ฉางชิงไปยังยอดเขาหลัก ผ่านไปครึ่งชั่วยาม เมื่อเย่ฉางชิงและหลี่ฉางหมิงมาถึงสถานที่จัดงานด้านล่างตำหนักไท่เสวียน ทันใดนั้นทั่วทั้งงานก็เกิดความโกลาหลขึ้น ท่านบรรพจารย์เย่มาแล้ว หานี่คือท่านบรรพจารย์เย่ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนเยี่ยงนั้นหรือ เจ้าตาบอดหรือไง ท่าทางโดดเด่นถึงเพียงนี้ทั่วทั้งจงหยวนเกรงว่าคงหาคนที่สองมิพบแล้ว เจ้าอย่าพูดไปท่าทางเช่นนี้เหมือนเทพสวรรค์จริงๆนะ พวกเจ้าสังเกตหรือไม่จิ้งจอกน้อยที่อยู่ในบอกของท่านบรรพจารย์เย่ตัวนั้นมีตบารมีขั้นสูงสุดของเจ้าปีศาจทว่าไอปีศาจกลับเบาบางยิ่งนักช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆสมกับที่เป็นยอดบุรุษจริงๆยังมิต้องพูดถึงตบะบารมีเพียงแค่ท่าทางของเขาก็ทำให้พวกเรารู้สึกละอายแล้ว เวลานี้ข้าอยากจะท่องกลอนบทหนึ่ง หุบปากซะความสามารถอันน้อยนิดของเจ้าอย่าทำให้ผู้อาวุโสเย่ต้องรู้สึกคลื่นไส้เลย มินานเมื่อเย่ฉางชิงเดินมา ตัวแทนของสำนักใหญ่ต่างๆผู้มีท่าทางสงบนิ่งที่นั่งอยู่แถวหน้าต่างก็ทยอยลุกขึ้นยืนก่อนจะโค้งคำนับให้แก่เย่ฉางชิงโดยพร้อมเพรียงกันอย่างมิได้นัดหมาย พวกเราคารวะผู้อาวุโสเย่ ทันใดนั้นเสียงอันน่าตกใจก็ดังกึกก้องไปทั่วลานเป็นเวลานาน